พี่น้องครับ มาขายของที่ ตลาดนัด เสริมสุขสูงเนินนะครับ วันนี้ผมมาหลายครั้งแล้ว ตรงสะพานกลับรถ ก่อนเข้า ตัวอำเภอสูงเนินจะเขียนว่า มีป้ายวัดนะครับ บอกว่า วัดสุขาวดีนะครับ วันนี้ผมก็เลย แวะมาครับพี่น้อง นี่ครับ พามาชมครับพี่น้องครับ ผมก็ไม่เคยมานะครับเขาว่า ก็ดูรีวิวใน Facebook หรือใน คลิปต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าที่นี่จะมีโบสถ์ที่สวยงามนะครับ โบสถ์สีขาวนะครับ แล้วก็ มีหลากหลายอย่างนะครับ ตรงนี้โบสถ์สีขาวนะครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตเยี่ยมชมนะครับ ครับผม แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับสาธุครับสาธุสาธุ นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณตั้งอยู่ หน้า พระอุโบสถนะครับพี่น้อง ชมกันชัดๆนะครับ ด้านในพระอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปนะครับผมไม่ได้เข้าไปนะครับ ก็วันนี้อย่างที่บอกนะครับว่า จะมาขายของที่ตลาดนัดนะครับพี่น้อง ก็เห็นป้าย นานแล้วนะครับว่าเอ๊ะวัดสุขาวดี เคยลองเลี้ยวเข้ามาชมดูนะครับพี่น้องตรงนี้ และไฮไลท์นะครับอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้อง บ่วงนาคบาศตรงนี้แล้วก็ รูปปั้น พญานาคราชนะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับพี่น้องครับ มีเคาะระฆังด้วยตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเคาะระฆังนะครับ เป่ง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 หน่อยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ อ๋อ9 ครั้งนะครับ ครับ 4 5ผมนายณัฐพลทนกล้า ครับ 6มีโชคมีลาภ 7 8 9สาธุ ให้มีโชคมีลาภนะครับ นี่ โอ้โหองค์พญานาคราชนะครับ สวยมากนะครับพี่น้อง นู้นนะครับ ลำตัวท่านยาวไปนู่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับ ตรงนี้ก็มี นะครับรูปปั้น นะครับ สาธุขอให้ผมมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยด้วยเถิดสาธุ นี่ครับ นะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณสระน้ำนะครับ อุดมไปด้วย ปลานะครับ หลากหลายนานาพันธุ์นะครับ ก็คาดว่าจะเป็นสระน้ำเก่าแก่เลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ ครับบริเวณโดยรอบนะครับพี่น้อง นี่ ไม่มีอาหารปลาเนาะนี่ครับดู รูปปั้นพญานาคราชท่านนะครับ ลำตัวของท่านก็จะ คดเคี้ยวนะครับไปทางนู้นนะครับนั่น ไกลๆทางนู้นเลยนะครับพี่น้อง ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวผม จะออกไปทางด้านซ้ายนะครับเพราะว่าคุณพี่ที่ดูแลอยู่นี้บอกว่า อย่าออกทางเดิมนะครับทางนี้นะครับ ให้ออกทางด้านข้างนะครับพี่น้องครับ เอาละ งั้นเรามาออก ทางด้านข้างด้านนี้นะครับ เราถนัดขวานะครับเราก็ออกด้านขวานะครับ สาธุให้ลูกช้างร่ำรวยร่ำรวย นะครับ นี่ แล้วก็มีพระพุทธรูป ตรงนี้ด้วยนะครับ พระพุทธมหา มุนีศรีบุญเรือนนะครับ นี่ครับ ทางโน้นก็อย่างที่บอกครับเป็นโบสถ์สีขาว สะอาดบริสุทธิ์นะครับ ดีเลยทีเดียวครับพี่น้องครับท่านใด อยากมาเที่ยวมาชมนะครับอยากมาทำบุญ ก็เรียนเชิญนะครับ ที่ วัดสุขาวดี อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลำตัวของ พญานาคราชท่านนะครับ สีทองอารามนะครับ ให้มีโชคมีลาภ ได้เงินได้ทองนะครับสาธุ ครับ ตรงนี้นะครับ ก็บริเวณวัดก็เงียบสงบนะครับ ทางนี้ ผมออกมาทางด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางนู้นห้องน้ำสร้างใหม่สะอาดสะอ้านใช่ครับ ตรงนั้นนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ บริเวณวัดนะครับ กำแพงรอบพระอุโบสถก็จะทำเป็น กลีบบัวนะครับสวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะมี พระมหาจักรพรรดิด้วยนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับสาธุสาธุสาธุ สวยงามจริงๆครับพี่น้องครับ ก็นำมาฝากนะครับพอดีผมจะมาขายของ ที่ตลาดนัดเสริมสุขนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาในซอยเข้ามาชมนะครับพี่น้องครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นศาลานะครับที่ ท่านที่ชอบทำบุญนะครับตักบาตรพระประจำวันเกิดนะครับก็จะมีอยู่ทางด้านนู้นนะครับ แล้วก็บูชาองค์หลวงพ่อต่างๆนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ด้านนี้ ก็จะมี ทำบุญบริจาคโลงศพนะครับหรือท่านใดที่ชอบเสี่ยงเซียมซีนะครับ ก็มาเสี่ยงเซียมซีกันนะครับ ทางนี้ก็จะมี รูป นะครับไอ้ไข่นะครับเดี๋ยวผมจะกราบสักการะนะครับ ครับ ผมก็กราบขอพร นะครับ บูชา กุมารไข่เจดีย์นะครับ ขอพรให้มีโชคมีลาภนะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับชีวิตคนเรา ก็อยากให้ มีโชคมีลาภนะครับ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เพราะตรงนี้จะมี โอ้ป้ายตรงนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็วันนี้ยังไงแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ